สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนๆชาว YouTube ทุกๆท่านเนาะค่ะเนาะสำหรับมื้อนี้ก็ต่อจากคลิปที่แล้วๆเนาะค่ะเนาะมันยังอยู่กับแมคโครคือเก่าค่ะในคลิปนี้ ยังอยู่กับแมคโคร SANNY คือเก่าค่ะ215อู้คุณผู้ชมทางนี้ใกล้ข่อยแท้ อู้เดี๋ยวข่อยอวยไมค์ก่อน อวยไปยืนหม้องใหม่ก่อน แป๊บหนึ่งค่ะแป๊บหนึ่ง นี่ ล้มต้นไม้ค่ะล้มต้นไม้ SANNY 215เอานี่ สำหรับโตรถนี่หนักประมาณ22ตันเด้อค่ะ22ตันสำหรับราคารถคันนี้ค่ะ SANNY นะคะเนาะโตใหม่ล่าสุดนะคะเนาะ215นี่3.6 ล้านค่ะ3.6 ล้านนะคะ นี่ค่ะ โอ้ สุดยอดค่ะสุดยอด นี่เอาไป เปลี่ยนบรรยากาศจากรถไถมาเมืองแมคโครกันค่ะสำหรับช่องไร่ธนพรเกี่ยวกับรถประเภทรถมาเมืองได้ค่ะมีทุกรถให้เมืองค่ะ แม้แต่รถกระบะรถกระเบะรถปิกอัพเนาะค่ะเนาะรถแมคโครรถไถเนาะค่ะเนาะรถหกล้อค่ะรถเกี่ยวข้าวค่ะรถคีบค่ะมีทุกรถค่ะในช่องนี้ค่ะสำหรับผู้ที่มักรถกดติดตามไร่ธนพรบ่เคยผิดหวังค่ะมีให้เมืองทุกประเภทรถเลยจ้า ไปแล้วค่ะ215 SANNY บ่มีปัญหาค่ะโพนแค่นี้จิบจิบค่ะจิบจิบจักนาทีแล้วมาเมืองกันจ้า นี่ไปแล้วพุ่นหวยง่ายเอาดึงมาจกมา โอ้ไม่เอี่ยมป้ายแดงแกะกล่องค่ะ สั่งตรงมาจากขอนแก่นมาลงหน้างานเลยค่ะเหตุงานมือที่4ค่ะมือที่4สำหรับป้ายแดงคันนี้นะคะเนาะ นี่ อันนี้เบี้ยแตงโมเด้อจ้าเพิ่นเพาะแตงโมสิปลูกค่ะเพิ่นเอาแมคโครมาม้างโพนแล้วแก๊งรถไถตุกข่อยก็สิดันนำก้นแล้วก็สิไถนำก้นแล้วเพิ่นก็สิปลูกแตงจ้าอู้เอาออกไปเลยอู้สุดยอดค่ะสุดยอดพลัง SANNY ค่ะพลัง SANNY 215ใหญ่กว่า135เด้อค่ะ มาเมืองกันค่ะ จิบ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 สำหรับแมคโครค่ะ นี่งัดมาแล้วค่ะงัดมาแล้วย้ายมาพี่แล้วงัดเงาโอ้ โอ้ เจ้าควยโอ้ เจ้าว่าเพิ่นก็สิดันลงไปคลองเดะนี่ ดันลงคลองว่าแล้วดันลงคลองบัดตานี้ เยิบโอ้ใกล้ข่อยแท้เยิบ สูดมัด เพิ่นบอกว่าเพิ่นส่งงวดสำหรับรถคันนี้เนาะค่ะเนาะเพิ่นว่าเพิ่นส่งงวดเดือนละ70,000ค่ะ นี่ นี่ ซื้อเองขับเองเลยค่ะซื้อเองขับเองเลยค่ะคันนี้ บ่ได้จ้างลูกน้องค่ะซื้อเองขับเองค่ะ นี่ โอ้ มาอีกแล้วค่ะ ได้4 นาทีแล้วค่ะสำหรับโพนนี่4 นาทีแล้วค่ะโพนนี่ใกล้สิแล้วแล้วอ้าว โอ้หมุนโตของโตดีเนาะค่ะรถใหม่ ธรรมดาแหละค่ะรถใหม่ป้ายแดงเฮ็ดงานคล่องขนาดค่ะ เอางัดบ่ทันได้ได้งัดบ่ทันได้ได้เงาเงา เงา ได้ยังบ่ทันได้ได้อีก บ่ทันได้เข้ากับบุ้งกี๋อีกเอ้า โอ้บ่ทันได้เข้ามืออยู่ นี่นี่นี่ ติดตามรับชมช่องไหลธนพรได้เด้อค่ะเด้อ ติดตามผลงานของช่องไหลธนพรอ้อยมันได้จ้าสำหรับผู้ที่เข้ามาเมืองใหม่เนาะค่ะเนาะ บ่ทันได้ เคยเห็นว่าช่องไหลธนพรเพิ่นลงอีหยังแหน่ในช่องค่ะกะมาเมืองได้จ้ามาเมืองได้รวมประเภทรถทุกคันแล้วค่ะอยู่ในช่องเลยจ้า8 นาทีแล้วค่ะสำหรับโพนนี่8 นาทีแล้วค่ะ กำลังมหาศาลอยู่แล้วค่ะสำหรับแมคโคร เฮ็ดงานคล่องขนาดเลยค่ะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเนาะค่ะเนาะคนขับก็เก่งค่ะ อ้าว โอ้เจอแมคโครหายภายในพริบตาเลยค่ะ9 นาทีแล้วค่ะ นี่ค่ะ ไอ้เบี้ยๆนี่คือเป็นเบี้ยแตงโมเด้อค่ะเด้อนี่ แตงโมเพิ่นเพาะไว้สิเกิด เกิดแล้วค่ะ เกิดแล้ว เพิ่นเตรียมท่าลงหลุมแล้วค่ะ ต้องท่าแมคโครเฮ็ดแล้วก่อน แก๊งรถไถตุข่อยเขาก็จั่งสิมาปรับนำก้นไถนำก้นเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะค่ะ สำหรับโพนนี่ได้10นาทีแล้วค่ะ ยังบ่ทันได้แล้วเรียบร้อยปานใดค่ะ โพนใหญ่ๆต้นไม้ใหญ่ๆแล้วภายใน10นาทีแล้วค่ะ Sunny ตัวใหม่ล่าสุดป้ายแดง อืม เขี่ยออกแล้ว ต้นไม้ต้นนั้นน่ะออกบ่น้อข้างๆนั่น ต้นใหญ่ๆนั่นเนาะค่ะเนาะ โอ้แน่นอนค่ะแน่นอน โอ้เอาต้นไม้ออกเด้นี่ต้นไม้ค่ะต้นไม้เอา ยึกออกบ่ ยึกออกบ่ ภายในพริบตาภายในพริบตา เงาโพนภายในพริบตาเลยค่ะเรียบร้อย ยกหากขึ้นเด้บัดนี้ หากค่ะเคยเห็นตั้งแต่รถไถเนาะค่ะเนาะ สุคลิปก็ลงตั้งแต่รถไถล้มต้นไม้มาคลิปนี้ลงแมคโครล้มต้นไม้กันจ้า นี่มาเมืองแมคโครกันค่ะมื้อนี้ พาพี่น้องมาเมืองแมคโครเนาะค่ะเนาะม้างโพนค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะภายใน13นาทีค่ะโพนนี่เรียบร้อยเลยจ้า เพิ่นสิไปเฮ็ดหยังต่อน่ะน้อเอาต้นไม้ลงอีกเดะนี่ เบิ่งกันต่อจ้า ล้มต้นไม้ ล้มต้นไม้ นี่ โอ้ราบคาบหมดเลยค่ะราบคาบราบคาบ โอ้ม้างป่าเรียบร้อย โอ้ เฮ็ดเอาคราวเดียวเนาะค่ะเนาะโอ้ ไปไหนอีกบัดนี้ โอ้ล้มต้นไม้ลงหมดเลยค่ะ คนหลุมบ่ เฮ็ดอิหยังน่ะ หมุนโตกลับติ โอ้คือสิไปโพนพู้นค่ะบัดตานี้ พู้นค่ะไปโพนพู้นต่อแล้วค่ะ สงสัยสิม้างหมดทุกโพนนั่นแหละค่ะอยู่นี่เนาะค่ะเนาะ โอ้ไปแล้วค่ะ มาไปติดตามรับชมกันต่อจ้า นี่ค่ะเอาโพนนี่ต่อจ้า ขุดหลุมค่ะนี่ขุดหลุมฝังเด้อค่ะนี่ ขุดหลุมฝังเหงาไม้เด้อค่ะนี่ นั่นมันก็สิเคลียร์ลงเคลียร์ลงตบลงตบลงในหลุมมันจะคนๆไว้ค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะ คนหลุมไว้ลึกๆแล้วเพิ่นก็สิเอาโพนลงมาแล้วก็สิเอาเหง้าไม้ใหญ่ๆลงไปลงไปแล้วก็ถมไว้ถมไว้ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ โอ้สุดยอดค่ะรถใหม่ป้ายแดงเฮ็ดงานคล่องขนาดเลยค่ะ ม้างแล้วค่ะม้างแล้ว ม้างลงมาพี่แล้วค่ะ โอ้สุดยอดเนาะค่ะเนาะ แป๊บเดียวแล้วแล้วค่ะโพนหนึ่งโพนหนึ่งเนี่ย เดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกมุมหนึ่งค่ะ เคลียร์ลงหลุมเลยค่ะนี่ ไปกลนหลุมไว้แล้วเพิ่นก็ไปเคลียร์ลงหลุมเคลียร์ลงหลุมแล้วก็สิกลบหน้าหลุมนี่ค่ะ เพิ่นกลนหลุมไปฝั่งพุ่นแล้วเคลียร์เหง้าเคลียร์หยังลงหลุมกลบถมไว้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะแป๊บเดียวนะคะเนาะแต่ละโพนนะคะเนาะ ติดตามรับชมกันได้ต่อในคลิปหน้าเด้อจ้าเด้อ สำหรับผู้ที่เข้ามาเมืองใหม่ของช่องไร่ธนพรเนาะค่ะเนาะก็ติดตามช่องไร่ธนพรได้ค่ะติดตามฝากติดตามผลงานได้เด้อจ้าเด้อสำหรับผู้ที่เป็น FC อยู่แล้วค่ะมื้อนี้ก็พามาเปลี่ยนบรรยากาศเมืองแมคโครเนาะค่ะเนาะ สำหรับ FC ทุกๆท่านที่เพิ่นเคยติดตามรับชมมาตลอดก็ขอบคุณหลายๆค่ะ ติดตามกันต่อได้ในคลิปหน้าเด้อจ้าเด้อ